สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องของคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถถังหรือเครื่องบินรบเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกข้อมูลแบบละเอียด ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกจับตามองมากที่สุดจากฝั่งเอเชีย นั่นคือ HAL Tejas จากประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตัวเองด้านเทคโนโลยีการทหารของอินเดีย และในตอนท้ายเราจะพูดถึงราคาของเจ้าเครื่องบินลำนี้กันด้วยครับ HAL Tejas เป็นเครื่องบินรบแบบเบารุ่น multirole ที่ถูกพัฒนาโดย Hindustan Aeronautics Limited หรือ HAL ซึ่งเป็นบริษัทของรัฐบาลอินเดีย จุดประสงค์หลักขององค์การสร้างเตคัสขึ้นมาก็คือเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าเครื่องบินรบจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากรัสเซียและฝั่งตะวันตก การพัฒนาเตคัสเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 1980 และใช้เวลานานกว่า 20 ปีกว่าจะสามารถออกมาเป็นรุ่นที่พร้อมใช้งานได้จริง จุดเด่นของเตคัสคือความคล่องตัวสูงน้ำหนักเบาและสามารถทำภารกิจได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้อากาศสู่อากาศ การโจมตีทางพื้นหรือแม้กระทั่งการลาดตระเวนทางทะเล รูปร่างของ HAL Tejas ค่อนข้างทันสมัยด้วยดีไซน์แบบ delta wing หรือปีกรูปสามเหลี่ยมที่ช่วยให้บินได้อย่างเสถียรและคล่องตัว เครื่องยนต์ที่ใช้ในเตคัสคือ General Electric F404 จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งสามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมท 1.8 หรือประมาณ 2,205 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เตคัสสามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง 3.5 ตันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีหรือปืนกลอัตโนมัติจุดแข็งอีกอย่างคือระบบเรดาร์ AESA ที่ทันสมัยซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ในเรื่องของเทคโนโลยี HAL Tejas มีระบบ Fly-by-Wire ซึ่งช่วยให้การควบคุมเครื่องบินมีความแม่นยำสูงและปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับนักบิน ปัจจุบัน HAL Tejas มีให้ใช้งานอยู่ในกองทัพอากาศอินเดียแล้ว และกำลังอยู่ในกระบวนการผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่กำลังปลดประจำการ นอกจากนี้ HAL ยังเสนอขายเตคัสให้กับประเทศอื่นๆ ด้วยเช่นมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ศรีลังกา และล่าสุดคือประเทศไทยที่มีรายงานว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา สิ่งที่ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาสนใจ HAL Tejas ก็เพราะว่าเครื่องบินรุ่นนี้มีราคาที่ถูกกว่าเครื่องบินรบตะวันตกอย่าง F-16 หรือ Rafale อย่างชัดเจน ในขณะที่ความสามารถก็ถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจหลากหลาย และสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ตามต้องการ พูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ ราคาต่อเครื่องของ HAL Tejas รุ่น Mark 1A ที่เป็นรุ่นล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 42 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านบาทต่อเครื่องแน่นอนว่ายังไม่รวมค่าบำรุงรักษา ค่าระบบอาวุธ และระบบจำลองการฝึก แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบจากตะวันตกที่มักมีราคามากกว่า 70 ล้านเหรียญหรือประมาณ 2,500 ล้านบาทต่อเครื่องแล้ว HAL Tejas จึงกลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัด หรือไม่ต้องการพึ่งพาอาวุธจากมหาอำนาจมากเกินไป ในแง่ขององค์การซ่อมบำรุง HAL Tejas ถูกออกแบบมาให้มีค่าใช้จ่ายต่ำ และสามารถดูแลรักษาได้ง่ายซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับกองทัพของประเทศกำลังพัฒนา นอกจากนี้ HAL ยังมีศูนย์ฝึกอบรมนักบินและวิศวกรครบวงจรสำหรับประเทศที่ซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ไปใช้งาน อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือ HAL ยังมีแผนพัฒนาเตคัสรุ่นใหม่ๆ อย่าง Mark 2 ที่จะใช้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น มีขีดความสามารถเทียบเท่าเครื่องบินยุค 4.5 หรือใกล้เคียงกับ F-18 และ Eurofighter ซึ่งหากพัฒนาเสร็จจริงเตคัสอาจจะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดเครื่องบินรบระดับกลางทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้นแม้ว่ายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีกระแสข่าวว่ากองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณา HAL Tejas เป็นหนึ่งในตัวเลือกทดแทน F5 ที่ใกล้ปลดประจำการ ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะถือเป็นก้าวสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับอินเดีย สุดท้ายนี้ HAL Tejas อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าความสามารถและราคาที่จับต้องได้มันคือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในยุคที่หลายประเทศต้องระมัดระวังเรื่องงบประมาณ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ